สวัสดีครับนักศึกษาสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะฮะเป็นการยังอยู่ในเรื่องของการพัฒนา Web Page นะฮะด้วยภาษา HTML เวอร์ชันห้า นะครับแต่ว่าสำหรับ ตอนที่สองเนี่ยเราจะ ใช้ ซี เอส เอส CSS นะครับมา กำหนด ควบคุมการแสดงผลบนหน้า Web Page นะครับ เริ่มจากนะฮะไฟล์เดิมของเราก็คือไฟล์ชื่อ newstruct dot เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันก็จะมี มีแท็กนะฮะ มีแท็กนะฮะ <coughs> มีแท็กมีองค์ประกอบนะฮะเช่นแท็ก header แท็ก aside แท็ก section นะครับ แท็ก footer แบบนี้นะครับ ทำงานร่วมกันอยู่ นะครับการกำหนด คุณสมบัติให้กับแท็กเหล่านี้เนี่ยก็จะมีผลกระทบ ต่อแท็กลูกที่อยู่ภายในไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องออกแบบให้ดี นะฮะ เริ่มจากนะครับผมจะ สร้างไฟล์ CSS ขึ้นมานะครับคลิกขวาที่ solution คลิก add นะฮะเลือก new item นะครับในหน้าเว็บนะครับตรงโหมดเว็บเนี่ยเราคลิกที่ style sheet นะครับ แล้วตั้งชื่อไฟล์นะครับผมตั้งชื่ออย่างง่ายๆกันแล้วกันเนาะ นะฮะ simple นะครับ ง่าย ง่ายสมชื่อเลย แล้วคลิกปุ่ม add <coughs> นะครับ Visual Studio เนี่ยเขาจะให้ tag body นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรกับ body นะครับ เราจะกำหนดคุณสมบัติให้กับ tag header นะฮะ tag header อยู่ภายใน tag body นะครับ ภายใน tag header เนี่ยจะมี tag เอช หนึ่ง แล้วก็ navigation อยู่ นะฮะเดี๋ยวเรามากำหนด header นะครับ tag header นะครับเปิดปีกาปีปีกาแบบนี้นะครับ จากนั้น เรากำหนดค่าความกว้างนะครับให้กับ tag header นะครับ ให้มีค่าความกว้าง หนึ่งพัน พิกเซลนะครับ นะฮะใช้ width colon แล้วก็ หนึ่งพัน px นะครับ ให้ tag header นี้ float left นะครับ float คือลอย จัดตำแหน่งชิดซ้ายนะครับ หมายความว่าการจัดตำแหน่งที่ชิดซ้ายเนี่ยก็ก็หมายความว่า ถ้ามีแท็กอื่นๆที่วางอยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะ และไม่และไม่เกินขนาดพื้นที่ที่จะสามารถแสดงผลในหนึ่ง ในหน้าจอของเราได้เนี่ย มันก็จะต่อท้ายเราไปเรื่อยๆนะครับแต่หากว่า มันเกินเนี่ยแท็กที่เหลือเนี่ยก็จะถูกปัดให้ลงมาอยู่ ทางด้านล่างนะครับ ผมต้องการให้ background color นะครับ มีพื้นมีสีพื้นหลังนะครับ เป็น สี ชมพูก็แล้วกันนะครับ pink แบบนี้ นะครับ จากนั้นก็เซฟนะครับ อันนี้กำหนดพื้นฐานก่อน นะครับ ทีนี้ในไฟล์ new struct dot html เนี่ย คุณจะต้อง อ ทำการลิงก์เชื่อมโยงระหว่างไฟล์ simple dot css อันนี้นะครับ แล้วก็ ไฟล์ new struct dot html เข้าด้วยกันนะครับ วิธี เหมือนกับ การวิชาการพัฒนาเว็บไซต์นะครับ หากคุณได้เรียนมาแล้วนะครับ ก็ใช้อะไรฮะ ใช้ tag link นะครับ href แบบนี้นะครับ แล้วก็ กำหนดชื่อไฟล์นะครับ ชื่อไฟล์ C S S ของเราก็คือ simple dot css นะครับ แล้วก็กำหนด relation ให้เป็น style sheet นะครับ นะก็เสร็จแล้ว นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเขียนโค้ดนะครับ คุณก็ ดูในหน้าต่าง ดูในหน้าต่าง Solution Explorer อันนี้นะครับ มันมีไฟล์ simple dot css คุณก็ นำมาลากมาวางในไฟล์ H T M L นะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะ ก็จะได้ผลเหมือนกันนะครับ จะพิมพ์เองหรือจะ ลากวางนะครับ ก็ เลือกใช้ตามความ <coughs> ต้องการกันแล้วกัน ใน ในใน body นะครับ กลับมาดูต่อนะฮะ ใน body มี tag header แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ดูสิฮะ เป็นโอเคไหมครับ ทีนี้เราก็จะได้ header ที่มี มีความกว้าง หนึ่งพัน พิกเซลนะครับ ความกว้างเนี่ยจากหัวถึงท้ายเนี่ย หนึ่งพัน พิกเซล แล้วก็มีพื้นสีหลังเป็นสีชมพู นะครับ ทีนี้เรามากำหนดคุณสมบัติกันต่อนะฮะ เราต้องการใช้ฟอนต์ สมมตินะฮะ เราจะเอาฟอนต์เป็น ฟอนต์ Family เป็นนะฮะ เอาแบบอักษรเป็น Tahoma นะครับ T A H O M A แบบนี้นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ แล้วก็ semicolon นะครับ Tahoma เป็นแบบตัวหนาด้วยนะนะฮะเราก็ใช้ font weight นะครับ colon นะครับ จะหนาขนาดไหนล่ะ ก็เลือกเอานะครับ ถ้า หนึ่งร้อย ก็ถือว่า ยัง thin นะครับ สัก ห้าร้อย ล่ะ เป็น medium เห็นไหมครับ เก้าร้อย ล่ะ ก็เป็น heavy นะฮะ ผมใช้ bold แล้วกันนะครับ จากนั้น กำหนด font size นะครับ ผมเอา font size สิบ point เป็นพื้นฐานนะครับ ลองซูมเอาออกมานิดนึงนะฮะ นี่คือ อก่อนรันนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ หลังรันจะเป็นยังไงนะฮะ เซฟก่อนนะครับ เซฟเสร็จแล้วก็คลิกที่ Firefox นะฮะอ๋อขอโทษที ปิดไฟล์ เราต้อง กลับไปเปลี่ยนกลับไปคลิกที่ New Struct อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ แล้วก็คลิกที่ Run อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ฟอนต์เปลี่ยนไปแล้ว นะครับ มันก็จะจะอ้วนๆ ป้อมๆ นิดหนึ่ง นะครับ สังเกตดูนะครับ ทางด้านขวาของหน้าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ย มันจะมีข้อความเห็นไหมฮะ มันจะมี about this web app เห็นไหมฮะ แต่เมื่อผมหยด เออเออผมหยด ผมขอโทษครับพูดผิด เมื่อผมย่อหดนะครับ ย่อหรือหด ตัว เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีการตัด ตัวหนังสือของ แท็ก แท็ก แท็กนี้คือแท็ก aside นะครับ แท็ก แท็ก aside นะฮะ ก็คือแท็กที่ นะฮะ แท็กถัดมาจาก อยู่ภายใต้อยู่ถัดมาจากแท็ก header นะฮะ ผม stop ก่อนนะครับ ทีนี้เราจะกำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมนะฮะ ว่า ไอตัวแท็ก aside อันนี้นะฮะ ผมกำหนดคุณสมบัติให้แท็ก body ก่อนดีกว่านะครับ เพื่อกำหนดบีบพื้นที่ให้มันแสดงผล นะครับ มี fix ความกว้างของหน้า Web Page เอาไว้นะฮะ จะได้ดูเป็นระเบียบ นะครับ body width นะครับ ภายในแท็ก body นะฮะ width colon หนึ่งพัน px โอเคนะฮะกำหนดคุณสมบัติให้ กว้างเท่าๆกันนะครับ ทีนี้ float ก็ float ก็ยัง float left เช่นเดิมนะครับ ภายในแท็ก body มีอะไรฮะ มันจะต้องมี margin นะครับ margin นะฮะ margin เนี่ยคือสังเกตดูนะครับ พอเรารันอันนี้เป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ก่อนก่อนที่เราจะอัปเดตไอตัวก่อนที่เราจะเซฟไฟล์ CSS นะฮะ คุณสังเกตนะ มันจะมีพื้นที่ขาวๆเล็กๆนะครับ margin นะฮะ นี่คือ margin นะฮะ คือเป็นระยะขอบที่ตัว เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเขากำหนด ตัวตัวเว็บเบราว์เซอร์มันมันกำหนดให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าคุณไม่ได้กำหนดเอง ทีนี้เราจะกำหนดนะฮะว่า ให้ margin เหล่านี้เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ อืม นะครับ ในแท็ก body นะครับ ผมกำหนด margin นะฮะ margin เห็นไหมมันมีอยู่ ห้า แบบ นะครับ margin bottom ก็คือระยะห่างจากขอบด้านล่าง ผมกำหนดเป็น ศูนย์ นะฮะ ศูนย์ px ก็แล้วกันนะฮะ เป็นหน่วยนะฮะ margin top นะครับ คือขอบจากด้านบน การเว้นระยะขอบจากด้านบนนะครับ ผมกำหนดเป็น ศูนย์ นะฮะ margin left นะครับ margin ทางด้านซ้าย นะฮะ margin left นะครับ colon นะฮะ ถ้าเราใส่ auto เนี่ย หมายความว่ามอนิเตอร์ของคุณเนี่ย มันมีความกว้างอยู่กี่พันพิกเซลก็แล้วแต่ แต่ในเมื่อเรากำหนดความกว้างของเอ่อของ tag body เนี่ย ก็คือขอบเขตทั้งหมดนะฮะ ของการแสดง ผลเนี่ยนะฮะ ถ้ามันมีพื้นที่เหลือ สองร้อย พิกเซล มันก็จะเอามา สองร้อย พิกเซล มาเป็นส่วนด้านซ้ายนะครับ เป็นขอบด้านซ้าย นะฮะ หรือนะฮะ margin อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ margin right นะฮะ colon นะครับ ถ้าผมใส่เป็น auto อีกนะฮะ สมมุติว่ามอนิเตอร์เนี่ยกว้าง หนึ่งพัน พิกเซลนะฮะ สมมุติว่ากว้าง หนึ่งพันห้าร้อย พิกเซลก็แล้วกันนะครับ แล้วเรากำหนดค่าความกว้างของ body เนี่ยเป็น หนึ่งพัน นะครับ ดังนั้นมันจะเหลือ สองร้อย เอ่อ ขอโทษนะ มันจะเหลือ ห้าร้อย พิกเซล แต่เมื่อเราในเมื่อเรากำหนด margin left กับ right เนี่ยเป็น auto นะครับ ไอตัว ตัว เว็บเบราว์เซอร์เขาก็จะเว้นระยะให้ นะฮะ พื้นที่การทำงานของเราคือข้างซ้ายกับข้างขวาข้างละ สองร้อยห้าสิบ พิกเซล นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะฮะ ส่วน นะฮะ คลิกดูนะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ ปิดก่อน ทีนี้ในแท็กถัดมานะครับ ที่ทำงานต่อท้ายจาก header คืออะไรฮะ ก็คือ แท็ก aside แท็ก aside นี่ตั้งใจว่าจะเป็นแถบสั้นๆนะครับ ไม่กว้างมากนะครับ ผมใส่ ใส่ชื่อแท็กลงไปนะครับ aside เปิดปีกาปิดปีกาแบบนี้นะครับ กว้าง กว้างสองเอ่อสองร้อย สองร้อย พิกเซล นะครับ float colon left นะครับ ชิดซ้ายจัดชิดซ้ายนะฮะ ฟอนต์นะครับ ตัวอักษรที่ใช้ font family ผมอาจจะผมลองใช้ Verdana นะฮะ นะฮะ font size นะครับ สิบ พี ที นะฮะ background color นะครับ background ลบ color นะครับ เลื่อนขึ้นไปหน่อยนะ เดี๋ยวตก background color นะครับ คุณจะใช้ อะไรดีฮะ อาจจะใช้ gray เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ save นะครับ จากนั้น นะฮะ คลิกที่ File New Struct นะฮะ แล้วก็ลองรันดูนะครับ นะฮะเห็นไหมครับ นะฮะเราก็จะเห็นนะครับว่าไอตัว about นะฮะ tag aside ของเราคือ about this web app เนี่ย มันจะมี แสดงผลเป็นพื้นหลังสี เทา นะครับ เป็น gray เข้มไปหน่อย นะครับ แล้วก็มีขอบด้านบนนะฮะเป็น header นะฮะอันนั้น tag header ก็จะมี สีชมพู อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะเกือบลืมไป ผมมองเห็นลิงก์นึกได้เลย ใน tag header นะครับ จะมี tag nav เห็นไหมฮะ stop ก่อนนะครับ ภายใน tag header นะครับ จะมี tag nav นะฮะ เดี๋ยวเรามากำหนดคุณสมบัติให้ nav กันก่อน นะครับ nav นะครับ tag nav เปิดปีกาปีปีกาแบบนี้นะฮะกำหนดความกว้างให้มีความกว้างเท่ากับ หนึ่งพัน พิกเซลนะครับ สมมติเอาให้ยาวสุดเท่าๆกับ tag header นะครับ float นะฮะ colon left นะครับ ก็จัดชิดซ้ายเช่นเดิม นะครับ font font family หรือ font size ตรงนี้เนี่ยเราไม่กำหนดนะ เพราะว่ามันจะ inherit หรือมันจะถ่ายทอดคุณสมบัติมาจาก แท็กที่ครอบตัวมันก็คือ tag header อยู่แล้วนะครับ ส่วน background color background color ผมใช้เป็น สีอะไรดี สี เหลือง ก็แล้วกัน นะครับ save นะครับ ลองรันดูนะฮะ คลิกไฟล์ HTML แล้วลองรันดูนะฮะ โอเคนะฮะ เราก็จะได้ tag nav ก็กำหนดคุณสมบัตินะฮะกำหนดพื้นที่ภายในตัว header แล้ว ทีนี้คุณจะเห็นนะมันมี tag department address schedule เนี่ย แล้วก็ footer อันด้านล่างเนี่ย นี่นี่คือ tag footer นะ มันก็ ยังเรียงสเปซสปายอยู่นะครับ ถัดไปเนี่ย เป็น tag section นะครับ เป็น section เนี่ยสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมกำหนดว่าให้ tag section เนี่ยเป็นพื้นที่ขอบนอกสุดนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นพื้นที่ขอบเขตนอกสุดและภายในบรรจุ article หลาย ๆ อันเอาไว้ในตัวเองนะครับ ในไฟล์ simple dot C S S นะครับ เราก็กำหนด tag section นะครับ section เปิดปีกาปิดปีกานะครับกำหนดค่าความกว้างกำหนดค่าความกว้างนะครับเนื่องจากเนื่องจาก tag aside นะครับ tag aside กำหนดไว้ที่เท่าไหร่ฮะ tag aside กำหนดไว้ สามร้อย พิกเซลไปแล้วเนี่ย ลดดีกว่าเหลือ สองร้อย พอนะครับ จากนั้นใน section เนี่ย เราจะประกาศสัก แปดร้อย นะฮะ ไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า aside กับ tag section เนี่ยจะแสดงผลอยู่เคียงกันอยู่ข้างๆ ซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะฮะ float นะครับ float left background color นะครับ background color เป็นสมมุติเป็น teal นะฮะ สีอะไรไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็เซฟเลยก็ได้นะครับนะคลิก new struct dot H T M L นะ แล้วก็ run โอเคนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้พื้นที่ของ tag aside แล้วก็ tag section นะครับ แต่อย่าลืมว่าใน section เนี่ย เราใส่ article ใช่ไหมฮะ article อันแรกเป็น department กับ blah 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 article อันที่สองเป็น address article อันที่สามเป็น schedule นะครับ เราก็ต้องกำหนดให้กับ article อีกนิดหนึ่งนะครับนะฮะ tag article นะครับ แล้วก็เปิด tag article A R T I C L E นะครับ เปิด tag article ปิด tag เปิดปิดนะครับ ความกว้างกว้างนะครับ กำหนดค่าความกว้างนะครับ เนื่องจาก article นั้นอยู่ในอยู่ในพื้นที่นะครับของ section นะครับ กว้างสูงสุดได้ แปดร้อย พิกเซล ดังนั้นเราจะประกาศสูงสุด แปดร้อย px เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ float left นะฮะแบบนี้ เพื่อให้ลอยชิดซ้ายนะฮะ แล้วนะฮะแล้วก็เพื่อให้เห็นนะครับอย่างเด่นชัดนะครับว่ามันมีความแตกต่างนะนะฮะ background นะผมใส่ tag background color นะครับ background color แล้วก็สมมติผมใช้สีอันนี้แล้วกัน wheat นะฮะ สีเหมือนขนมโฮลวีตนะครับ แล้วก็ save นะครับ กด Ctrl S นะฮะ แล้วก็ลองไปที่ไฟล์ HTML แล้วก็คลิก Firefox คลิกคลิก run ครับ เห็นไหมครับ จากเดิมตอนแรกมันเป็นสีอะไรฮะ มันเป็นสี teal นะฮะ สีสีเขียวประหลาดๆเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเนื่องจากมันมี สาม article แล้วก็เรียงซ้อนกัน แล้วก็เนื่องจากมันไม่มี margin หรือขอบ ดังนั้นเราจะใส่ margin ให้กับมันนะครับ ใส่ margin ให้กับใส่ margin ก็คือขอบนะฮะของ article นะครับ วิธีการใส่นะครับ เหมือนเดิมฮะ margin ก็ margin สมมติให้ขอบด้านด้านล่าง เว้นจากขอบด้านล่างนะครับ เว้นจากขอบด้านล่างสัก สิบ พิกเซลนะฮะ แล้วก็เว้นจากขอบด้านขวาสักประมาณ ห้า พิกเซลนะฮะ แล้วก็เซฟนะครับ กด Ctrl S นะฮะ แล้วลองรันดูนะครับ โอเคไหมฮะ มันก็จะมีพื้นที่เขียวๆขึ้นมานิดนึงนะฮะคือมันมีการเว้นขอบระหว่างกันนะครับ ระหว่าง article ทั้ง สาม อันนะดูเหมือนขีดเส้นแต่จริงๆไม่ใช่นะ นี่คือสีพื้นหลังของมัน แต่ว่า แต่ว่าเอ่อเอ่อไอตัว margin right เนี่ยคือ ห้า พิกเซลเนี่ยมันไม่ขยับเลยเพราะอะไร เพราะมันสุดขอบออกมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยเเราลองลดขนาดดูนะฮะ สมมติเอา เจ็ดร้อย พิกเซล สมมติผมลดขนาดของ article นะฮะ ให้มีความกว้าง เจ็ดร้อย พิกเซลนะครับ แล้วรันดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีขอบไม่เห็นแล้วนะครับนะฮะหรือถ้าเกิดเราลองเอ่ออย่าให้ article มันเรียงใกล้ๆกันนะครับนะครับ สมมตินะฮะผมผมใส่หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลนะครับ ความกว้างของ article นะฮะ สมมตินะครับ ลองดูนะต้อง stop โอเคนะฮะ รันใหม่ทีนึง เห็นไหมครับ ตัว article มันก็จะมาลอยติดติดติดกันแบบนี้ เพราะมันกว้างแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล แล้วมันยังมีพื้นที่เหลือเยอะนะครับ โอเคนะฮะผมจะเซตให้มันลอยลงมาข้างล่างนะครับนะฮะ margin Stop ก่อนนะครับ สมมติอ่ะมี margin left สัก ห้า พิกเซล margin right นะครับ สัก ห้า พิกเซล นะครับ แล้วก็คลิกที่ไฟล์ HTML แล้วก็ลองรันดู อืม ยังเหลือพื้นที่เยอะเลย อ๋อก็แน่นอนผมกำหนดให้มันกว้างแค่ หกร้อย นี่นะ นะฮะ เจ็ดร้อย ดู นะครับ นะฮะก็ยังเหลืออีกเท่าไหร่ฮะอีกร้อยพิกเซลนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะแต่สมมุตินะฮะถ้าเกิดว่าเราไปกำหนดให้ แท็ก สี ส่วน section เนี่ยก็คือพื้นฐานฐานของไอตัว แท็ก article เนี่ยมันมันกว้างกว่านั้นเช่น ตอนนี้ผมไปกำหนดแปดร้อยใช่ไหมฮะแล้วก็ a size มันสองร้อยฉะนั้นมันก็พอดีพันพิกเซลแต่ถ้าเกิดผมไปกำหนดสัก เก้าร้อย ขึ้นมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะลองดูนะครับ กำหนด section กว้างเก้าร้อยนะฮะเมื่อลองรันดูนะ คุณจะเห็นไหมฮะว่า มันถูกตัดลงไป ด้านล่างนะครับแล้วก็แท็ก footer ถูกเรียกขึ้นมาบนเนื่องจากมันไม่ได้ถูกกำหนดคุณสมบัติอะไร นะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องออกแบบให้ดีนะว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะกี่พิกเซลก็ว่ากันไปแล้วก็พยายามอย่าให้มันล้นขอบไม่งั้นมันจะถูกปัดลงมาแบบนี้ นะครับ จากนั้น กลับเป็นอย่างเดิมก่อนนะครับแปดร้อยพิกเซลเหมือนเดิม ทีนี้แท็กสุดท้ายนะครับก็คือแท็ก footer ของเราแท็ก footer คืออาจจะเอาไว้แสดงข้อความอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าเครดิตของผู้พัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ใน footer ผมกำหนดคุณสมบัติ width นะครับ colon หนึ่งพัน นะฮะ เท่าเท่ากับ header นะครับ แล้วก็ใส่ background color เป็น เอ่อ เป็น มีสี blue violet อ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นยังไง นะฮะแล้วก็ ผมกำหนดค่าความสูงให้กับ แท็กนี้ด้วยสัก ห้าสิบ พิกเซล นะครับ แบบนี้นะฮะ หรือถ้าเกิด อยากจะได้ฟอนต์ ภายในแท็กนี้นะฮะให้เป็นสีขาวนะผมก็ใส่ attribute color แล้วก็ white แล้วก็ semicolon นะครับ save นะครับแล้วก็ลองรันดู หายไปไหน อ๋อแง่แหละก็ ทำไมฮะ ก็ตัวหนังสือมันสีขาว <laughs> ก็โทษที footer footer อ๋อ เกือบลืมนะฮะ float อย่าลืมนะครับ float left นะครับ ลองรันใหม่นะครับ อืม คนละอันกัน โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็เห็นแถบ footer ของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ ส่วน แท็ก aside เนี่ย คือตัวหนังสือมันมีแค่นี้ แล้วผมก็ผมไม่ได้กำหนดคุณสมบัติ height คือหรือค่าความสูงให้เหมือนกับอย่าง footer นะครับ มันก็เลยโชว์หดสั้นๆแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ ทีนี้ลองรันดูอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็จากคลิปนี้นะครับก็ยังยังมีส่วนหนึ่งนะครับที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ คือผมบอกบอกไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นไงมันจะต้องจัดเรียงแบบพื้นที่การทำงานนี้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ขออนุญาตนะครับส่วนในแท็ก เอช ที เอ็ม แอล เหล่านี้เนี่ยมันเป็นแท็กที่ใช้แสดงผลนะครับ ดังนั้นก็อาจจะไม่ต้องกังวลนะฮะว่าเราไปกำหนดอะไรผิดพลาดที่ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล หรือไม่นะฮะ แต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาคือต้องไล่เช็คดูนะครับว่าความกว้างมันเกินเกินพิกเซลหรือเปล่า ซึ่งผมสันนิษฐานว่าไม่ใช่นะครับนะฮะพันพิกเซลนะฮะในแท็ก body นะครับ สูงเข้าไปหน่อยนะครับ ในแท็ก body อ๋อผมผมลองใส่คอมเมนต์นะครับที่บรรทัดนี้นะฮะใส่คอมเมนต์นิดนึงนะครับ ดูนะฮะว่า float left จริงๆ float left นี่ไม่น่าไม่น่าจะใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่นอกสุดของพื้นที่การทำงานของเรานะครับ ลองลองรันนะครับ รันไฟล์ของเรา อ่าโอเค ทีนี้นะฮะหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยก็แสดงผลให้พื้นที่การทำงานทั้งหมดเนี่ย เว้นระยะจากด้านซ้ายนะครับ มาแล้วนะครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะอันนี้ผมไม่ได้วัดนะครับ ถ้าอยากจะวัดก็คงต้องใช้เครื่องมืออื่นๆมาช่วยนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับไอ้ตรง margin ที่เป็นด้าน top เนี่ยนะครับ คือก่อนก่อนที่เราจะสั่งใช้ margin นะครับ ใช้คำสั่ง margin top นะครับ มันก็จะมีพื้นที่เว้นว่างไว้นิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ หรือถ้าดูจากคำสั่งนะฮะ margin margin top ก็คือศูนย์พิกเซลนะครับ อันนี้ผมไม่ใส่ไม่ใส่หน่วยก็ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ไม่มีไม่มีระยะนะไม่มีการเว้นระยะเอาไว้นะครับ มันก็จะติดกันเป็นแถบเดียวกันแบบนี้ไปเลย <coughs> นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ